สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมน้าหนุ่ม
น้องเอค่ะ
นี่ อี พี นี้ น้องเอ
วันนี้มีอะไรใหม่
รู้ป่ะ ที่บริษัทเรามีอะไรใหม่
อะไรอ่ะ
ให้ทาย
กรงดักหนูไง เนี่ย
ไม่ใช่กรงดักหนู
เอาแล้วมันใหม่ยังไงอ่ะ
นี่นี่นี่เขาเรียกว่านวัตกรรม ทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
กรงดักหนูธรรมดาที่เราใช้กันอ่ะ
อืม
เราจะใช้อาหารล่อ
อือหือ
ถ้าหนูไม่เข้าอาหารมันเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น
อ่า ใช่ จริงด้วย
แต่ของเราเด็ดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู นี่ใช้งานง่ายมากนี่ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู นี่ มันกรงดักหนูทั่วไป แต่ไม่เหมือน
อ๋อ อย่างนี้มันก็เข้าได้ทั้งสองทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะเข้าได้ทั้งสองทาง ข้อดีของนวัตกรรมนี้คืออะไรรู้ไหม
ตรงไหนอะคะ
เราไม่ใส่อาหาร
อือหือ
เราให้หนูเดินผ่าน นี่ พี่โชว์ให้ดู คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์
คอนเซปต์นี้ว่า
แค่สะกิดก็ปิดแล้ว แน่
โอ้โห
เป็นยังไง มีที่บริษัทเราที่เดียว
ที่เดียวที่กรีนอะโกไซใช่ไหมคะ
ใช่ กรงขนาดเก่า หรือกรงแบบเก่า
ค่ะ ใช่
ถ้าเรามีอาหารแล้วเราไม่เก็บอาหาร
อือฮะ
มันจะส่งกลิ่นเหม็น มันจะมีทั้งแมงสาบ
อืม
แล้วมันจะมีสัตว์อย่างอื่นอีก นอกจากหนูที่จะเข้ามาในบ้านเรา
ใช่ โอ้ยจริงด้วย
ใช่
กรงอย่างนี้มันดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทางบริษัทเราถึงต้องออกวัฒนกรรม ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะ
นวัตกรรม
นวัตกรรม
อ๋อ
นวัตกรรมใหม่ขึ้นมา สนใจ เหมือนเดิม สั่งซื้อได้ที่
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ใต้นี้เลยครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อติดตามผลงานเราต่อๆไปค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ